เมื่อปีที่แล้ว ซื้อม่วงส่าหรีไว้ สิบห้าต้น ข้ามไปถวายฝั่งโน้นสิบต้น แล้วก็เหลือไว้ที่ฝั่งชีอาวาสห้าต้น เสร็จแล้วก็ไปขุดต้นเก่าๆที่กำลังน้ำท่วมตายมั่งอยู่ในร่มแล้วไม่ออกดอกออกผลมั่งมา อีกสี่ต้น รวมทางนี้ก็เป็นเก้าต้น เขาก็เอ่อโทรมไปพักหนึ่ง โทรมไปพักหนึ่ง แล้วก็ออกใบใหม่มา แต่ตอนนั้นมันเป็นหน้าฝนพอดีตอนเข้าพรรษา ก็จะมีตัวรบกวนเยอะ คือมีเขาคงเป็นใบไม้อร่อยอะค่ะ ก็เลยพอแตกใบอ่อนมาก็โดนกัดกินโดนกัดกิน จนกระทั่งว่าเสียชีวิตไปสองต้น ตอนนี้ก็เขาก็จะกำลังจะออกดอกออกผลแล้วนะคะ เนี่ย เป็นต้นที่แม่ชีช่วยชีวิตไว้จากในที่ร่ม ส่วนต้นนี้เนี่ย เป็นต้นที่สูงเท่าฝ่ามืออะค่ะ ตอนที่ว่าสั่งซื้อมา ตอนนี้เขาก็สูงขึ้นมาแล้วก็ก็น่าจะให้ดอกในปีนี้ค่ะต้นนี้ก็ช่วยชีวิตเขามานะคะ จากการที่เขาจะถูกน้ำท่วมตายปีที่แล้ว เขาก็ให้ดอกมาแล้ว ให้ดอกมาแล้วค่ะ จากการช่วยชีวิตเขาไว้ตอนที่ว่าเข้าพรรษาที่แล้ว ต้นนี้เป็นต้นต้นใหม่นะคะ คือที่เพิ่งซื้อปีที่แล้วเหมือนกันเข้าพรรษาค่ะ แล้วก็ได้ฟูมฟักเขาตั้งแต่ต้นเท่าฝ่ามือ จนกระทั่งเขาได้ออกดอกมาค่ะต้นนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็เป็นต้นใหม่ที่ต้นเท่าฝ่ามือค่ะ ต้นประมาณประมาณเท่ากิ่งเนี้ยเองอะตอนนี้เขาก็สูงเติบโตขึ้นมา ก็คงจะให้ดอกในปีนี้ค่ะ ต้นนี้ก็งามมากเลยนะคะ เนี่ยก็คือต้นที่เราก็เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่สูงเท่านี้เท่าฝ่ามือเนี่ย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาก็เตรียมจะออกดอกออกช่อแล้วค่ะ นี่ก็เช่นกันค่ะคิดว่าเขาน่าจะออกดอกออกช่อ เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ค่ะปีนี้เราก็จะได้ดอกไม้สวยๆ แต่ยังไม่ได้ดูฝั่งโน้นเลยว่าเขาเติบโตหรือตูบตายค่ะ ยังไม่มีเวลาไป